สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับคอนเทนต์ Mommy Love น้องแจนนะคะ วันนี้นะคะสิ่งแรกเช่นเคยนะคะที่เราทำก็คือการ renovate ร้านนะคะ วันนี้จะ renovate ไม่มากค่ะ มีแค่เปลี่ยนการตกแต่งเล็กน้อย แล้วก็ใส่ถังขยะเข้าไปนะคะ เนื่องจากก่อนหน้านี้ร้านของเราสกปรกมาก เนื่องจากไม่มีถังขยะนะคะ รอบนี้ก็เลยจะใส่ถังขยะเข้าไปจุกๆเลยค่ะ แบบให้ทุกหย่อมหญ้าที่เดินผ่านมีถังขยะประมาณนั้นเลย แล้วมาดูกันว่าร้านของเราจะสะอาดได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบลังเลนะคะ <laughs> ว่าจะใส่อะไรตกแต่งดี สวยไม่สวยอะไรยังไง คือโดยรวมก็ต้องยอมรับอะค่ะว่าเราแต่งร้านไม่เก่งเลยร้านเราก็ไม่ได้สวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเน้นฟังก์ชันเน้นการใช้งานดีกว่านะคะ ถ้าเราไปทางสวยไม่รอดแล้วเนี่ยอันดับแรกเลยที่ต้องทำนะคะ ก็คือจะกั้นโซนนะคะ ลูกค้าก็อยู่ส่วนลูกค้านะคะ จะไม่สามารถเข้ามาในส่วนครัวหรือว่าโซนโซนแคชเชียร์ได้ เพราะฉะนั้นก็จะทำการสร้างเอ่อเขาเรียกว่าอะไรรั้ว สร้างกำแพง ครึ่งกำแพงอย่างนี้เหรอ แล้วก็ประตูที่ล็อกไว้ให้แค่คนในบ้านเข้าได้นะคะ ประมาณนั้น เออ เก้าอี้ตัวนี้ค่ะสวยนะคะ แต่ว่าก็เกะกะนิดนึงค่ะ เพราะใหญ่แล้วก็ทำให้ไม่สามารถเดินได้ สุดท้ายก็ต้องเอาออกนะคะ ส่วนนี้ก็คือประตูนะคะ ที่คิดว่าเหมาะสมนะคะ สวยงามนะคะ เข้ากับธีมร้านนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวล็อกชั้นแรกไม่ให้คนเนี่ยเดินเพ่นพ่านเข้ามาในโซนแคชเชียร์ เดี๋ยวจะมีประตูอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ล็อกเข้าไปในโซนครัวประมาณนั้นอย่างนั้นเลยนะคะ เออ สวยงามค่ะ สวยงาม สวยงาม อันนี้คือสิ่งที่ได้จาก debug นะคะ น่าจะเป็นสิ่งที่ได้จาก debug อะค่ะ เป็นตัวตุ๊กตุน ไม่ใช่ตุ๊กตุนนะเขาเรียกไง figure ค่ะ รูปเชฟ เหมาะกับร้านเรามากเลยค่ะ ก็ต้องขอเอามาวาง ให้มันเด่นๆ ไปเลยนะคะ นอกนั้นก็เดิมๆค่ะ บอร์ดเมนู พวกผลมงผลไม้ หนังสือเมนูปลอมๆนะคะ แล้วก็ใส่ figure เข้าไปให้ร้านเรามันดูไม่ ไม่ ไม่จืดชืดเกินไปอะค่ะส่วนโซนด้านนอกนะคะ เนื่องจากบางทีมันมีแขกเข้ามาทานน้ำเราฟรีใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ ช็อกโกแลต หรือว่าชาอย่างเงี้ย เราก็เลยใส่ sink เข้าไปนิดนึงอะ กินเสร็จก็ล้างซะค่ะ อย่ามาทิ้งแก้วเกลื่อนกลาดนะคะ อย่างนี้ไม่โอเคค่ะ ไม่ชอบนะคะ เออ อ่ะ ถังขยะ อันนี้ต้องเลื่อนประตูออกมาติดกับอ่า ถูกต้องค่ะ ใช่เลยค่ะ ส่วนด้านหน้าก็จะทุบทิ้งเหมือนกันนะคะ <laughs> เพราะว่าไม่สวยอะแบบไม่พอใจ เอาจริงๆไม่พอใจหลายเรื่องมากนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นคนไม่ค่อยมีฝีมือค่ะ เออ แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อ ร้านของเราเนี่ย สระว่ายน้ำไม่มีใครมาใช้เลยนะคะ นอกจากน้องแจนแล้วก็มัมหมี่ ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวอีกด้านหนึ่งอะทำเป็นแบบว่าสระที่ว่ายได้เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าจะทำเป็นแบบน้ำคนละสีกันอย่างนี้ให้มัน feel แบบ เออ feel feel สวยงามอะไรอย่างเงี้ยไป อืม ใส่ ใส่เข้าไปค่ะ เต่าทะเล เต่าอะไร การตกแต่งบ้านนี่เหมือนจะง่ายนะคะ แต่ก็ยากนะ เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบครีเอทีฟอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆก็คือ คือไม่รอดอะค่ะ พูดตรงๆนะคะ คือถ้ามีของตกแต่งจาก เขาเรียกว่าไง ภาคเสริมอื่นๆอะไรเงี้ยอาจจะสนุกกว่านี้ แต่นี่คือมีแต่ภาค base game แล้วก็รู้สึกว่าความสามารถของเราพาเรามาได้แค่นี้ <laughs> เรา เราไม่สามารถนอกกรอบอะไรไปได้มากกว่านี้ค่ะ ก็ต้อง ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ รำคาญ e Wonderful Whims นี่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะเอาออกแล้วค่ะ รำคาญมากๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่น Mommy Loves NONGJAN อีกแล้วนะคะ แล้วก็ข่าวร้ายนะคะ ก็คือนี่อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วค่ะ เนื่องจากเราทราบมาว่า mod K-pop Idol เนี่ยจะต้องมีภาคเสริม ซึ่งเรามี plan ว่าเราจะไม่ซื้อนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เราจะให้น้องแจนเนี่ย จากงานวันเกิดได้เติบโตเป็น เอ่อ วัยรุ่นแล้วเราก็จะเลิกเล่นเกมนี้แหละ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไปไม่ถึงฝันเนาะ เราก็เลยจะไป เอ่อ เล่นเป็นแบบ Sims Free Play แทนนะ แล้วก็สร้างเป็น story เรื่องราวแบบ Community ขึ้นมาแทน น่าจะสนุกดีค่ะ สำหรับ อี พี นี้เนาะ ก็จะเป็นงานวันเกิดของน้องแจนที่ชวนเพื่อนๆหลายคนมา แต่ไม่มีใครสนใจน้องแจนเลย เป่าเค้กคนเดียวเหงาๆเวอร์ อีหยังคะเนี้ย แปลงร่างแล้วค่ะ อ่ะ ตรงเนี้ยคือตอนแรกก็จะเลือกให้เป็นแบบ เออ popularity K-pop famous อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่มันบอมีไง มันไม่ได้ไง เออ ก็เลยต้องจบอ่ะ สุดท้ายก็เลยเลือกแบบว่า อะไรวะ เลือก athletic เหรอ อืม เลือก musical genius นะคะ เออ ก็ยังคือคงคอนเซปต์ แล้วก็ตอนนี้น้องแจนเนี่ย จากนักเรียนเกรด F ก็กลายมาเป็นนักเรียนเกรด D แล้วเนาะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ส่วนแขกที่มาเยี่ยมบ้านก็คือกินเค้กอร่อยเลยค่ะ อร่อยเลยนะ อันดับแรกเลยเนี่ยนะคะ ขอเปลี่ยนทรงผมน้องแจนก่อน เพราะตอนนี้นิวจีนนิวใจมาก ไม่ไหว ไม่เข้ากับรูปร่างและเสื้อผ้าเลยค่ะ ขอให้น้องแจนเป็นผู้ชายเท่ๆนะคะ <laughs> แล้วดูทรงผมดิ อันนี้คือทรงผมของแม่นะ ทำไม ดี เอ็น เอ็ม แรงขนาดนั้นเลยเด้อ <laughs> ต้องเปลี่ยนนิดนึง เสียใจมากเลยที่ส่งน้องแจนไปไม่ถึงฝั่งฝันเนี่ย อุตส่าห์โหลดเสื้อผ้าแบบน่ารักน่ารัก สไตล์ใส่แบบโอปป้าเกาหลีอย่างเงี้ยให้น้องแล้วอะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ คิดว่า The Sims Free Play อะ หลังจากที่ไปลองดูดูมาคร่าวๆแล้วอะ ก็น่าสนุกเหมือนกันนะ มีอะไรทำเยอะดี แล้วก็สามารถแบบมีบ้านได้หลายหลัง มีตัวละครได้มากสุด สามสิบสี่ ตัวอะไรเงี้ย ก็สามารถสร้าง เอ็น ซี ที ได้ทั้งวงแล้วนะ ยังไง ยี่สิบสาม คนเนี่ยทั้งวงเลย เฮ้ย เสื้อนี้น่ารักมาก เออ สุดอะ เออ ทุกชุดดีหมดเลยตอนนี้น้องหล่อมาก นี่คืออะไรอะ เออโอป้าไหมล่ะยังไง เออ นะแล้วก็ <laughs> เติบโตแล้วก็มาเล่นเหมือนแม่นะจ๊ะเหมือนบ้านนี้คือชอบเล่นเกมนี้มากขายดีจริงๆมันก็น่าสนุกจริงๆนะเนี่ยเราเราดูเราก็ยังอยากเล่นเลยเดี๋ยวจะให้น้องมาเพ้นรูปภาพนิดนึงนะคะเพื่อเขาเรียกว่าไงพยายามทำทุกอย่างที่มีในบ้านอะ แล้วก็นะคะหลังจากรอบที่แล้วเราเพิ่งค้นพบว่าการบ้านทำยังไงรอบนี้ก็เลยให้น้องแจนทำการบ้านระหว่างทำการบ้านก็ไม่วายนะคะมาหมีมากวนเมาส์มอยหอยสัง ฝอยเรื่อยฝอยเก่งนะคะ เออน้องแจนก็คือ สัตแยกสติดีมากเนาะทำการบ้านไปด้วยฝอยกับมัมหมี่ไปด้วย ขยันมากลูกแม่โตไปอนาคตดีแน่นอนถึงหนูจะไม่ได้เป็น K-pop Idol นะ ก็ไม่เป็นไร คือโชคดีมากที่ซีรีส์นี้ไม่มีใครติดตามนะคะดูอยู่คนเดียวเล่นคนเดียวสนุกคนเดียว ถ้ามีคนติดตามก็คงรู้สึกแบบ รู้สึกผิดมากเลยอะ เออ แต่ free play นะคะสำเร็จแน่นอนนะคะทุกคนติดตามได้นะคะไม่ได้จะปั้นเป็น K-pop Idol แล้วคือแบบปล่อยจอยเฉยๆอะ เออแต่อาจจะโกงเงินนิดหน่อย feel นั้นมากกว่า เออการบ้านเสร็จแล้วไปนอนได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับซีรีส์ Mommy Loves NONGJAN นะคะไว้ติดตามกันใหม่ใน Sims โฟร์ Play ค่ะบ๊ายบาย